แดดร่มลมตกแล้วนะครับ พามาเดินลัดเลาะไปตามรางกันดีกว่าครับ ดูซิว่าสุดปลายรางจะเจอกับอะไรนะครับ ตามมาเลยดีกว่าครับ ความคลาสสิกยังอยู่อีกไม่ไกลนะครับ จะเป็นรถไฟขนอะไรสักอย่างนะครับ เป็นจุดภายในนะครับ บอกเลยว่าขนหัวลุกของแท้นะครับ เทศกาลขนหัวลุกของแท้ มันอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ไม่ลุกไงไหวครับ ไม่ลุกยังไงไหว โอ้โห ดูสภาพนะครับ ขนลุกไหมล่ะครับ เส้นทาง หฤโหดที่สุด ครับ ตามมาเลยครับ ลุกไม่ลุกก็ดูเอานะ โอ้ my god Oh my god My god รู้สึกขนลุกยังบอกไม่ถูก จะเดินเข้าไปได้จนสุดไหมเนาะ ระดับสายตานะครับ ต้นไม้อยู่ระดับสายตานะฮะ ยังมีรางอยู่นะครับ ยังมีรางอยู่ จะมีตู้รถไฟเหลือหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเหวอเหมือนกันนะฮะเนี่ย เฮ้ยนั่นตู้อะไรวะ เจอตู้โดยสารนะครับ อยู่ในป่า ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย อันนี้จริงควรจะมีมีดมาสักอันนะครับ เพราะว่าเส้นทางค่อนข้างหฤโหดมาก ฟากหนึ่ง ความเสียวความขนลุกขั้นสุดเลยครับบอกเลย ไม้มีความผุฮะ ดูฮะดู เอาไงเนี่ย บอกว่าตู้พวกนี้เนี่ย มีวิญญาณสิงอยู่ ก็คงไม่แปลก คิดว่าเดินไปได้ไหมฮะ เริ่มกลัวเหมือนกันนะเนี่ย แถวนี้มีหัวรถจักรอยู่หลายหัวนี่ ไม่รู้ว่าย้ายไปอยู่ไหนกันหมด หรือว่าเขาย้ายไปหมดแล้วนะ เราก็เดินมาลึกนะครับ แต่ยังไม่เจอหัวรถจักรโบราณหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ รถไฟหายไปไหนหมดเนาะ เจอแต่ลักษณะนี้ เดินไปได้ไหนนะ รางเริ่มจะหัก แล้วก็ขาดละ เดินตามรางมาจนสุดทางนะครับ ก็เจอแต่กำแพงนะครับ ไม่สามารถไปต่อได้นะครับ นี่ต้องย้อนกลับมาทางเก่านะครับ โดยอาศัยเดินเลาะมาริมกำแพงนะครับ เพื่อไม่ให้หลงนะครับ แต่ว่าหัวรถไฟเก่าๆหายไปไหนหมดก็ไม่ทราบได้นะครับ เงียบเหงามากเลยสงสัยคลิปนี้จะเฟลนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะหาทางไปออกช่องทางอื่นได้หรือเปล่านะครับ จะเป็นขบวนเราขึ้นไปสำรวจเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ไม่มั่นใจเลย ว่าทางไปได้หรือเปล่า